สวัสดีครับผม Captain Joe Biker on Tour จากช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดมูเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับ ตอนนี้ถึงตลาดมูเซอร์ใหม่นะครับจังหวัดตากครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรถจอดไว้ตรงนี้นะ ไปพาไปเดินหนึ่งรอบนะครับ ที่ตลาดมูเซอร์ใหม่นะครับ ดอยมูเซอร์ Market New ครับ อ่า ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ไปครับ ว่ามีอะไรขายของบ้างนะ โอ้โห เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ มีผลไม้ครับ โอ้ ถุงละกี่บาทครับร้อยครับ อ๋อ แอปเปิลถุงละร้อยครับ แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ ขอบคุณครับ หนูหน่อไม้น่ากินมากอะ เอาไปทำอะไรกินครับเราอะผัดนะ อ่าเดินชมไปเรื่อยๆก่อนครับ ส่วนมากจะเป็นผักผลไม้ครับ นี่อะโวคาโด ลูกละกี่บาทครับ อ๋อโลละห้าสิบเดี๋ยวผมมาแวะซื้อครับ อะโวคาโดครับ กินลดน้ำหนักครับนี่ ฟักทองครับ
มานี่มานี่
อ้าว ร้องไห้ซะแล้วครับ <coughs> เดินสักดูสักสามแถวนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงรถด้วยครับ ไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย ไอ้นี่คืออะไรพี่
อันนี้พาสบ้าจ้ะ
เขาไปทำไมอ่ะ
เอาไปตกแต่งค่ะ
อ๋อตกแต่ง นี่ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราแวะซื้อไอ้นี่ไป กำละยี่สิบครับสามกำห้าสิบ ไปก่อไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูก่อนครับ ตรงนี้ก็มีครับ แคบหมูด้วย น้ำผึ้งครับน้ำผึ้ง สามร้อยห้าสิบบาทครับถุง น้ำผึ้งป่าแท้นะครับ นี่บรรยากาศครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครับ โอเค ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แคบหมูน้ำพริกหนุ่มครับ เมลอนทิเบตครับลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไหมคะใครไม่รอดจ้ะพี่ ชิมได้นะจ๊ะ
อ่าเป็นเนื้อหมูป่าครับ เป็นหมูเลยครับ
หมูป่าจ้าหมูป่าเลี้ยงค่ะ
หมูป่า หมูป่าเลี้ยงนะครับ อ่านี่เป็นหมูสำเร็จรูปครับ หมูเค็มหมู หมูเส้นหมูแผ่น เราจะซื้ออะโวคาโดฮะ กิโลละหนึ่งร้อย แล้วเราจะเอาไปยังไงครับเนี่ย รถก็เต็มครับ <laughs> รถเต็มครับท่านผู้ชมครับ ตรงโน้นกิโลละ สามกิโลร้อยตรงโน้นสี่กิโลสามกิโลร้อยตรงนี้สี่กิโลร้อยอ่ะ อืม นี่ครับ
อันนี้เนื้อสวย
อะไรอะไรนะครับ
เนื้อสวย
กิโลละกี่บาทนะ
หกสิบ
หกสิบแล้วนี่
ห้าสิบ
มันต่างกันยังไงครับ
อันนี้พันดีอันนี้พันพื้นเมือง
<laughs> ต่างกันสิบบาท
ต่างกันสิ
บาท
เนื้อดีกว่า
อร่อยไหม
เนื้อดีอร่อยหวานมัน
อร่อยหวานหวานมัน ผมเอา อันนี้กิโลหกสิบ
ค่ะ
กิโลนึงไม่ได้กี่ลูกอ่ะ
สาม
สามลูก
เนี่ยเนื้อสวย
กินยังไงครับ
กินเนื้อเนี่ยเนื้อข้างใน
อ๋อ เอากิโลนึงก็ได้ครับ อุดหนุนแม่ค้าหน่อยครับ
เอารอให้นิ่มก่อนนะยังไม่มี
อีกกี่วันอ่ะ
สักหนึ่งถึงสามวัน
หนึ่งถ้าถ้าจะกินเลยอ่ะ
เลยนี่ไม่มี
มันไม่มีเหรอ
มีในในเนี่ยลูกใหญ่ กินเลยได้
อ๋อเอ๊ะเอ๊ะกิโลกี่บาทเลยเนี่ยนะ
หกสิบบาทเท่า
บาทไอ้ ได้มันก็ได้ประมาณลูกนึงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ดูดิครับ
เอากินเลยนะ
อ๋อ กินเลย ไป
มันช้ำครึ่งนึง
ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นผม แล้วแล้วถ้าวันพรุ่งนี้แล้วมันจะเสียไหม
ไม่เสีย ห้าสิบบาท
ได้ ผมครับ โอเคขอบคุณครับ โอเคครับ ได้อาหารมื้อเย็นแล้วฮะ ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่นะครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับ กินโปรตีนกับกิน อะไรที่มันมีประโยชน์ครับ ช่วงนี้ลดลดมันลดเบียร์ลดเหล้านะ โอเคครับผม ถ่ายให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ถ้ามีเสียงตอบรับดีเดี๋ยวตอนกลับ เฮ้ยไม่ได้กลับทางนี้นี่ อ่าวันหลังนะผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะ ก็เป็นภาพรวมนะครับ เป็นทางผ่านครับ แวะ อ่า เรามาเดินแวะดูนะครับผม ผ่านมาทางนี้ก็ แวะอุดหนุนแม่ค้าหน่อยครับเห็นนั่งเหงา โอเคครับผมแล้วเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ ผมเดินทางต่อฮะ